กล่องแบบนี้มานะ FMVP มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ทำไปคลิปแบบสั้นๆนะ อะไรอยากกดเหรอ โอ้เสนอหน้าเนาะ ป้าให้พี่ป้าทำคลิปเร็วๆบ้างเหอะ หนูกดก็ได้เอาไหมกดไหม
อืม
อ่ะกดรับมา กดมาตรงนี้มันจะเด้งมานะกดรับมาได้กล่องแบบนี้มาเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ป้าแคปก่อน อ่ะหนูเปิดตรงนี้กดเปิดตรงนี้สี yellow นี่ตรงนี้เห็นไหมเอาเร็วจะเปิดไหมเร็ว
อืม
กดทีเดียวนะ กดสี yellow กดเลยรอ ลุ้นได้อะไร ได้อะไรหลับตา เฮ้ยโอ้โหได้ฉี ได้ฉี มันต้องอยู่ที่เรามี skin เยอะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าได้โอ้โหน้องนโมเปิดได้ฉี FMP ให้ว่ะ โอ้สุดยอดนะได้จริงว่ะ FMP นี่ฉีครับ เก็บรูปมาหน่อย ยังไม่มีพอดีเลย skin นี้